ซิล
ข้าวเกรียบฟอสซิลเหรอ
เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเราอ๋อต้องให้วุฒต้องเอาเตามาต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ แป้งคิดสูตรเอง
อ๋อคิดสูตรแป้งเองด้วย
ใช่
แหมทีเด็ดทีเด็ดต้องคิดสูตรเอง
คิดสูตรเอง สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ด้วย
ถ้าอร่อยไม่ต้องบอกใคร อร่อยบอกต่อไม่อร่อยให้เฉยไว้พ่อค้าบอก <laughs> มันคืออะไร มันเป็นหมึกสดหรือหมึกแห้ง เนี่ยเนี่ยนะไหนดูดิพี่ดูดิเขาเรียกอะไรวะอ๋อหมึกแบบนี้หมึกฟอสซิลหมึกฟอส
ฟอสซิล หมึกฟอสซิล เราก็จัดทรงให้มันสวย ๆ นิดหนึ่ง
ต้องทำท่าทางให้เป็นแบบ
ใช่ครับ
แนะนำเลยหมึกฟอสซิล
หมึกฟอสซิลค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
วันศุกร์หน้าอบต
ประมาณกี่ ประมาณกี่นาที
3 นาทีครับ
สามนาที
ใช่
กรึบ
หมึกฟอสซิล
อืมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ๋อเจ้ามีไอ้นี่ด้วยหมุนหมุนหมุนด้วย ต้องให้มันแบน
เออเหมือนในที่ญี่ปุ่นเขาเคยเห็น
ใช่ครับ
ฮะใช่ไหม
ใช่
ของญี่ปุ่น
อ่าเขาเคยเห็นมันจะกรอบกรอบผมก็ไม่เคยกินหรอกแต่เห็นเขารีวิว
แต่ว่าระวังมัน
มันมันกระกระฉูดออกไหม
ออกนะครับมันกระเด็น
อุ้ยกระเด็นกระเด็น
อุ้ยอุ้ยมือออกหมดแล้ว
ชอบความ เขา
ออกหมดแล้ว
ให้แป้งสูงเกินใช่ไหม
มันมีน้ำ พวกน้ำในตัวหมึกด้วย
อ๋อหมึกปีดา
อืม
มันใช้หมึกอะไรนะ อันนี้มันใช้หมึกอะไรนะวุฒิเมื่อกี้
อ๋อต้องลอง
ใช้หมึก
มันหัวใหญ่ๆนะ
ใช้หมึกสายครับ
ฟอสซิล
อ๋อหมึกสาย
เนี่ยมัน
ถ้ามาตอนเช้าไม่เจอนะเพราะว่าเป็นหมึกสาย
ใช่ครับ
ใช่สายสายไม่มาก
เออ
สายไม่มาก
แต่นี่มาตอนเย็นน่ะ
สายพอดีพอดี
เจอ
ตอนเย็น
ฮะ
นี่ก็เดินผ่านพอดีเหมือนกัน
นี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
วันนี้ของกินเราจะเยอะแน่เลยว่ะ
มันเราที่กำลังทำกำลังดำเนินการอยู่
ไม่ไม่ก็เราที่ค่อยกินวันหลังก็ได้เพราะเราซื้อไปแล้ว วันนี้เราได้หมึกสายแล้วก็เราจี้ไว้ศุกร์หน้าก็ได้
เราจี้มีแล้วนะครับสองกล่องที่บ้าน
อ๋อ อันนี้เหรออ่าเดี๋ยวต้องไป
นะ
เดี๋ยวต้องไปไหนๆก็มาแล้วอะเมื่อเมื่อกี้นั่งรออยู่เห็นลุงเขาขับรถมาอย่างไวอ่ะไอเราก็จะขับตามมันอยู่ได้เมื่อกี้
ใช่ตามตามกับเราจี้เนี่ยนะ
ตามลุงเขาแหละเขามาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ต้องดูแผ่นแรกว่าแผ่นแรกจะเป็นยังไงบ้าง
จบ ฮะ
แผ่นแรกเลย
นี่แผ่นแรกประเดิมขายดีแน่นอน
ประเดิมแผ่นแรก
เรามาประเดิมแผ่นแรกเลยนะพระเจ้า
จะรอจี
ไม่ใช่เห็นวุฒิเมื่อกี้
ขนมโบราณใช่ไหม
มาตั้งเย็นแล้ว พอดีเลิกงานเสร็จก็รีบมา
อืม อยากดูตอนลุงทอดนะเขาบอกว่าเอาไปต้มแล้วเอามาทอด
เศษมันเยอะ
สามนาทีแล้ว
พวกแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โหใกล้จะหมด
เบอร์เกอร์อย่าเพิ่งกินเลยค่อยกินมันหลังได้ปะ
เบอร์เกอร์ค่อย
ฮะ
ค่อยเบอร์เกอร์ค่อยกิน
เรามีกุ้งแช่น้ำปลาอยู่อีกนะ
นี่เมนูเราเราจะไปหาเมนูกินเบียร์อย่างเดียวเลยเนี่ย
เออ นี่อันนี้กินกับเบียร์ได้ใช่ไหม
กินได้ครับ แก้มได้
พี่นึกว่ามันเป็นอาหารแบบ
อุ้ยมันต้องเป็นมันต้องเป็นอาหารเพศข้าวเกรียบนั่นแหละ
กินเล่น
ใช่ข้าวเกรียบกินเล่น
ฮะ
แนวข้าวเกรียบแหละ
ใช่
เราก็คิดแป้งเองด้วยนะ
อืม
สามนาทีครับแผ่นหนึ่ง
นี่ป้าร้านข้างๆเขาแอบมาดู
ไม่ได้แอบหรอกยืนดูกันจะจะ
แผ่นแรกต้องมาดู เมมพี่จะเต็มแล้วนะวุฒเมมพี่จะเต็ม
เฮ้ยจิ๊บ
ฮะ
ไผ่บ้านเชียง
อะไรอะ
ไผ่บ้านเชียง
ไห ไหกะปินาทาเปล่า ไอ้วุฒรักมา
ใช่ใช่ไข่แม่
เออ
ก็รอสักตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
อีกหนึ่งนาทีสามสิบวิ
ได้มาดูกันว่าแผ่นแรกจะเป็นยังไงบ้าง
ขนาดคนทำยังลุ้นว่าแผ่นแรกจะเป็นยังไงอะ ลูกค้าจะขนาดไหนนะ
รถนี่ก็เพียบแล้ว
เหลืออีกหนึ่งนาทีเห็นนะ
ดูมั่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอามีแต่คนญาติดู
ข้างข้างบ้านมาเต็ม
เอาเดี๋ยวพี่เอาไปไอ้
ก็เอามึกไว้ในมาท
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
นี่
สายครับ
ถึงได้มายืนดูเนี่ยไม่เคยเห็น
ตอนแรกตอนแรกใช้เป็นหมึกกล้วยบ้านเรา แต่นี้ตอนนี้หมึกกล้วยไม่มีเลยเอาหมึกสายมาทำ
แต่นี่มันลูกสายนะ
ใช่หมึกสาย
ถ้ามาตอนเช้าไม่เจอนะ เพราะเป็นหมึกสาย
ใช่
ใช่ อืม แต่ก็ต้องเย็นเลย
แต่จริงถ้าตัวตัว
ต้องมาเย็นๆดึกๆเลย
ตัว signature มันจะเป็นหมึกสาย
เหรออ๋อตัว
ใช่ครับ
signature เป็นหมึกสาย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แผ่นเท่าไหร่คะ
หนึ่งตัวสามเก้าบาท
โอเค ตามป้ายเดี๋ยวพี่จะถ่ายไว้ก่อน
ได้อีกสี่สิบวินาทีครับ
อีกสี่สิบวินาทีหมึก
ข้าวเกรียบฟอสซิลครับ
ข้าวเกรียบเอาพี่เอาพี่ไปข้าวเกรียบฟอสซิล เตาแพงไหมวุฒ
ฮะ
หนูต้องเตาต่างหากว่าเตามันแพงไหม
แพงแพงเกือบสาม
เหรอ
ครับ
โอ้แล้วมันเอาทำอื่นได้ไหม
ได้ครับ พวกขนมอะพวกแบบวาฟเฟิลทับก็ได้
เหรออ๋อ
ใช่
ยังยังยัง
อีกห้าวินาทีครับ
โอ้มันตั้งเวลาไงมันตั้งเวลา
กินมันได้พายกับกุ้งผมก็น่าจะได้เหมือนกัน
ลุ้นลุ้นลุ้นอ้ามันร้องแล้ว
ใช่
อ่าฮีตเตอร์ฮีตเตอร์
ก็จะได้เลย
ดูสิ
พ่อค้าก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม
ขาก็ลุ้นค่ะ
พ่อค้าก็ลุ้นว่าแผ่นแรกจะหน้าตาเป็นยังไงครับ
ก็
ถังข้ามขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ยเขาจะดูข้างล่าง
ทำพาม อยากกินกระทะนะ
แต่อันนี่มันกรอบพอดีในสามนาที
เออ
แซะแล้วแซะแล้วแซะแล้ว
หรือว่าฟอสซิลเราต้องไอ้นี่มา
กระแทกกระแทกกระแทก
นักโบราณคดี
ข้างๆอ่าโอเค
เออนี่ไง
ภาค โอ้ย ได้เลยอ่ะโอ้ย
ค่ะ
สวยเลย
มันมีเป็น